วันนี้น้ำหนึ่งได้ของ special รู้ไหมว่าอะไร ไม่รู้ละสิ บี เอ็น เค จ้างมาเหรอคะ ไม่ได้จ้าง อันนี้ใช้เองค่ะ เป็นของที่ใช้เองแล้วก็มารีวิวเองค่ะ เมื่อไหร่จะเริ่มพิธีคะเอาลืม เราถืออะไรก่อน อันนี้เราถืออะไร อันนี้เป็นซองอ่าวันนี้น้ำหนึ่งได้ของ special รู้ไหมว่าอะไร ไม่รู้ละสิ <laughs> รู้ไหมว่าอะไร อ่ะ คิดว่ารู้ <laughs> อันนี้นะคะเป็นของที่ได้มาวันนี้นะคะ พี่เขาแบบ เฮ้ยอาจจะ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 แกะแกะแกะในไลฟ์ในไลฟ์แกะแกะ <laughs> หรือจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบต้องมาไลฟ์แกะหรือว่าอะไรนะ แบบจะแบบ อืม เขาให้มาเป็นที่ระลึกเฉยๆอะไรอย่างนี้ เราก็เลยจะมาแกะให้ทุกคนดู แล้วก็ อ่าใช่ อันนี้คืออะไร อ่าอันนี้เป็นรูป photo set กับสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะทุกคน เราจะเปิดอันนี้ก่อน อันนี้เหมือนรูปแอลกอฮอล์ก็เป็นรูปสุ่มปะ ใช่ไหม เออ เป็นแบบว่า บี เอ็น เค นะ เนี่ย มี บี เอ็น เค อยู่บน บนแอลกอฮอล์นะ บอกเลยว่ากันเชื้อโรคได้ เป็นแบบ บี เอ็น เค บี เอ็น เค ลูกใคร บี เอ็น เค ลูกใคร โควิดไม่ติด <laughs> เป็นแบบสุ่ม บี เอ็น เค จ้างมาเหรอคะ ไม่ได้จ้าง อันนี้ใช้เองค่ะ เป็นของที่ใช้เองแล้วก็มารีวิวเองค่ะ อันนี้ไม่ได้จ้าง ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ำหนึ่งจะมารีวิวแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะจ๊ะ ใช้เองรีวิวเอง เราจะมาแกะซองกันเลยนะคะ <laughs> โอเค เปิดแล้วนะทุกคน เฮ้ยจริงๆอยากได้รูปตัวเองอะ ตอนนี้อยากเจอรูปตัวเอง เพราะตอนเนี้ย ทุกคนเห็น คือทุกคนอะเห็นรูปใช่ปะ ที่เป็นแบบไอ้ที่เป็นกิ่งๆอะ ที่เป็นแบบทั้งสามรุ่นแล้วก็มี ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อะ คือน้ำหนึ่งอะก็อยากเห็นรูปตัวเองใช่ไหม แต่ก็เห็นเท่าทุกคนเห็นนั่นแหละ ที่เป็นแบบเป็นยอด ยอดข้าวโพด เป็นฝักข้าวโพด อืม ตอนแรกเกือบจะไม่เห็นแล้วนะ แต่แบบ เออ ดีเขาแบบแยกเป็นรุ่นเป็นกิ่งเป็นก้านเนาะ เออ ใช่ ก็เลยแบบ ก็เลยเห็น <laughs> เราจะมาแกะกันสักทีนะคะ แกะแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ซองเพิ่งแกะนะคะ และคนที่ได้ อันนี้น้ำหนึ่งก็ยังไม่เห็นนะ ทาดำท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 ำเฮ้ย มีหมวก ใครทุกคนให้ทาย มีหน้าม้า มีหน้าม้า มีหมวก เอ๊ะ ดวงตาคู่นี้ เหมือนเราไม่ค่อยได้จ้องกันบ่อยหรือเปล่า แต่มิตรภาพ สี่ห้า ปี ทาดาดำ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมทุกคนทายถูกอ่ะ ทุกคนเก่งมากเลยอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ฉีดอ่ะ เฮ้ย หอมอ่ะ เฮ้ย มันหอมทะลุเลยอ่ะ เฮ้ย บ้า อันนี้มันสเปรย์แอลกอฮอล์หรือน้ำหอมอ่ะ นี่นะ ถ้าฉีดไปนะ ถ้าฉีดไปนะโห คนตามจีบ ไม่ได้พัก <laughs> เอฟต่อได้ไหม เอฟต่อได้ แต่ว่าเราหลังไมค์นะ อืม แต่ถ้าอยากซื้อแบบราคาตรงแบบเที่ยงธรรมไปซื้อใน Shopee ถ้า เอฟ หลังไมค์ อันนี้เท่าไหร่ใน Shopee เท่าไหร่ ถ้า เอฟ หลังไมค์เติมศูนย์ไปตัวหนึ่ง อ่ะ สักพักโดนตำรวจรวบ <laughs>
อาตีอาตีอาตีอาอาตีอาตีอาตีอาอาตีอาตีอาตีอาอาอีอาอีอาอาตีอาตีอาตีอาอาอีอาอาอีอาอา